ไปเก็บ
แล้วพวกเวลาขี้มันอย่างเงี้ยทำทำยังไงก็
ก็มันก็
ก็อยู่อย่างนั้นแหละ
ไม่มันจะมีจะทำเป็นห้องห้องน้ำของมันโดยเฉพาะครับมันจะ
อื
โอ้โห
มี
ม
เพราะว่าเราเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเราฝึกกันมาครับมันจะรู้
กระต่ายนี่ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ครับเนี่ยเห็นไหมครับ
พี่ปอ
อ๋อ
อย่างผ้าที่ผมพาดไว้ก็คือเปลี่ยนถ้ามันเต็ม
วิดีโอ
ผมก็จะเอามาซักแล้วก็ตากไว้เอาเอาผ้าผืนใหม่ก็มาปูให้มัน
อ๋อ
อืม
อ๋อมันก็จะเยี่ยว
ไอแต่
ครับ
ลงนั้นขี้
แต่มันบอกว่า
แต่ปูไว้หน้าห้องน้ำ
ลงนั้น
ขอลายเซ็นอยู่นะ
ห้องน้ำเราครับหน้าห้องน้ำเรา
จิคออยู่
อืม
ผมจะปูไว้ตรงหน้าห้องน้ำเราถ้ามันเต็มมันก็จะเหมือนมันจะผมมาบอกอะครับวิ่งมามาเอาเอาเอามือมา
วิ่งมาบอก อ๋อ
เขี่ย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 อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราก็เอาผ้าไปเปลี่ยนให้มัน
อืม เออมันรู้เรื่องเนาะ
พวกขี้ก็ทิ้งใส่ต้นไม้ก็ใส่ต้นไม้ไป
ยังสอนหมาอย่างนี้ไม่ได้เลย <laughs> วันนี้ยังขี้ข้างนอกอยู่เลย
ครับ
อืม อืมแล้วแล้วอีอย่างหมาเมื่อกี้มีมีกรงมีอะไรมันอยู่ไหมฮะ
ก็ข้างหลังก็โซ่โซ่ล่ามไว้
โซ่เฉยแต่ไม่ไม่ได้แบบอยู่ในกรง
อ๋อก็
ครับ
กระต่ายก็ปล่อยอยู่ในบ้านเลย
ครับกระต่ายไม่ออกข้างนอกเลย
อืม แล้วแล้วแบบมีปัญหาไหมครับเรื่องของสัตว์ที่เลี้ยง
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมฮะมีพวกเห็บหมัด
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีแมงอะไรเงี้ยในบ้านแมงแถวนี้
ครับรักษาก็อาบอาบน้ำอาบน้ำประจำครับ
ตาไปยืน
อ๋ออาบน้ำประจำแล้วแบบอันนี้ไม่เกี่ยวกับหมานะแบบพวกแมงเมืองอะไร
กระทาอยู่นี่เด้
อ๋อ
เงี้ยที่นี่แบบ
จะมีอะไรเขาเรียกอะไรตัวบ้งนะครับ
ตัวอะไรนะ บ้ง
เนี่ยครับหนอนเป็นหนอนหนอน
หนอน
อ๋อ
หนอนกินใบไม้ครับ
อ๋ออ๋ออยู่ในต้นไม้
คันๆเหรอ ครับ
อืมตัวบ้งตัวบ้ง
ใช่ที่มีขนมีขนนะครับ
บ้งหรือบุ้ง
บุ้งบุ้ง
บุ้งใช่ไหม
บ้ง
ภาษาไทยบุ้ง
บุ้งอ๋อค่ะ
นะครับ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่รู้
ภาษาบุ้งภาษาภาษาอีสานบ้ง อืมภาษาไทย
อ๋อ
เออ
ตัวบุ้ง
บุ้งตัวบุ้งเหรอ
ตัวบุ้งฮะ
มีปัญหาหนูอะไรอย่างงี้ไหมคะหนูแมงสาบแมงวัน
หนูแมงสาบเนี่ย
ไม่นะครับ
ไม่ค่อย
ไม่
ครับ
ไม่ค่อยเจอฮะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอครับยุงก็มีบ้าง
ยุงเหรอคะ มี
มี
ครับ
บ้าง
บ้างมีบ้างอืม
โอ้
หนูก็มีค่ะมาอยู่กัน
อืม
ค่ะ
แล้วเวลาเวลาทำกับข้าวมากินไม่หมดเก็บใส่ไหนฮะ
ตู้กับข้าว
ก็ ลูกครับ
ใส่ตู้กับข้าว
กับตู้เย็นกับตู้เย็น
คำถามมันน่าเบื่อนะพี่เนาะ
เออหนูถาม
แต่ว่าแบบมันมันแบบนี่ก็อ่านดูแล้วมันมันน่าเบื่อแต่มันไปมีประโยชน์แบบเขาจะไปลิงก์ข้อมูลต่อนี่พี่
อ๋อ
ใช่
ทนทนตอบไปนะ <laughs> มันมันน่าเบื่อจริงๆครับ
ไม่เป็นไร
แล้วแบบเวลาเศษอาหารเนี้ย
อ่ะขอสมุดหน่อย
ทิ้งทิ้งยังไงฮะ
เดี๋ยว
คือถ้าเกิดเวลากินเหลือก็ก็ใส่
มาเอาลายเส้น
ทิ้งขยะไป
ทิ้งเลยไม่เก็บ ทิ้งเลยเหรอฮะหรือว่าใส่ตู้
ก็ใส่ถุงแล้วก็เอาใส่ถังขยะ
ใส่ถุงแล้วใส่
เศษอาหาร
ใช่ถ้าเป็นเศษอาหาร
ถังขยะ อ๋อ
ถ้าเป็นเศษอาหารที่หมากินได้ก็เอาให้หมากิน
อ๋อให้หมา
อ่าโอเค
อ๋อส่วนใหญ่เอาให้หมาเนาะ
นะ
นะครับ
ได้ค่ะ
อืม
แต่พี่มี